สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีครับชื่อกู้เกียรติ พึงปิติพรชัยครับชื่อเล่นชื่อกู้
ค่ะชื่อเล่นเป็นคุณกู้นะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องกู้เรียนอยู่คอร์สเอ็นอะไรคะ
เรียนคอร์สติว N สาม ครับ
ค่ะ ปัจจุบันน้องกู้ทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
เรียนอยู่ครับคณะมนุษย์ภาษาเอกภาษาอังกฤษครับ
ที่ไหนคะ
ที่ราชภัฏสวนสุนันทาครับ
ค่ะ เอ่อ ที่อยากจะถามความรู้สึกนะคะ หรือว่าความประทับใจนะคะ ที่น้องกู้ได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
อ๋อความประทับใจก็ ajarnbank สอนตลกดีนะครับแล้วก็ความรู้สึกที่ได้มาเรียนที่นี่ก็คือรู้สึกว่าต้อง active ตัวเองมากขึ้นเพราะว่าการบ้านเยอะมากการบ้านเยอะทุกอาทิตย์เลยก็ทำให้รู้สึกว่าเราได้ active ตัวเองแล้วก็ขยันมากขึ้นครับ
ค่ะ น้องกู้ชอบการสอนของอาจารย์ไหมคะ
อ๋อก็ก็โอเคนะครับแต่กูรู้สึกว่าพอดีไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นมาโดยตรงอะครับบางเลยบางทีรู้สึกตัวเองยังช้ากว่าคนอื่นแต่ก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่น
อืม แล้วบรรยากาศในห้องเป็นไงคะน้องกู้คะ
ก็สนุกครับไม่เครียดสบายสบายมากเลยครับ
อ๋อ น้องกู้อยากจะเอ่อฝากบอกอะไรถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ฝากบอก ajarnbank ก็ถ้าได้เจอกันอีกก็หมายความว่ากูยังไม่ผ่าน N สาม <laughs> อาจจะมาอีกรอบ <laughs> ก็ขอบคุณ ajarnbank มากนะครับ
ขอบคุณค่ะน้องกู้ค่ะขอบ